สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะทุกคน วันนี้เราก็มาตรงที่เขาตกปลานั่นแหละค่ะ แต่ว่าพี่เห็นเขาไอหาหอยอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ เรียกอะไรนะที่เขากินดิบกันน่ะนะ เขาเรียกอะไรนะหอยอะไร หอยอะไรหอยนางรมค่ะทุกคน เห็นเขาหาหอยนางรมค่ะ พี่ก็เลย เดินมาดูตรงนี้ค่ะ ว่าเขาหาหอยนางรมตรงไหนนะทุกคน เราหันไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน เราเดินไปทางนี้กันค่ะทุกคน เพราะว่า พี่เห็นเขาหาหอยนางรมค่ะทุกคน และเขาก็เอาหอยไปแล้ว แต่ไม่รู้เขาหาตรงไหนเนาะ พี่คิดว่าเขาหาตรงข้างนี้ โอ้โห หอยอะไรนี่เยอะแยะเลย เนี่ยหอยอะไรเนี่ย เนี่ย หอยจุ๊บอ่ะ โอ้ยมีหอยจุ๊บด้วยเว้ยเฮ้ย โอ้ย มีหอยจุ๊บด้วยว่ะ นี่ไงหอยแมงภู่เต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน โอ้โห พี่อยากจะมาหาจังเลยอ่ะ เนี่ย นี่ค่ะ ทุกคนหอยแมงภู่ หอยแมงภู่และผู้หญิงคนนี้เมื่อกี้นี่เขาเอาหอยนางรมไปค่ะทุกคน แต่แฟนพี่บอกว่ามันต้องลงไปในน้ำแต่พี่ใส่แค่รองเท้าอันนี้มาค่ะทุกคน นี่ และมีหอยจุ๊บด้วยนี่ โอ้ยหอยจุ๊บเต็มเลยมันตายหรือเปล่าเนี่ยฮะ นี่ค่ะทุกคน แต่ว่ามันไม่อ้วนนะ เฮ้ยมันกินได้นี่ หอยจุ๊บนี่ แต่กลัวว่ามันจะตายเนาะนี่ นี่ค่ะทุกคน หอยจุ๊บค่ะ โอ้โหเรามาเจอหอยจุ๊บค่ะทุกคนนี่ หอยจุ๊บ หอยจุ๊บมีชีวิตค่ะทุกคน นี่ โอ้ยมันยังไม่ตายเลย มันยังไม่ตาย มันยังไม่ตาย แล้วมันก็มีอยู่ในน้ำด้วย อุ้ย นี่ อะไรเนี่ย นี่แมงกะพรุนนะนี่ อย่าเชียวนะ อย่าเชียวนะ แมงกะพรุนเชียวนะ นี่ค่ะทุกคนโอ้มันมีหอยอยู่ในนี้เต็มเลยอะ่ะ อุ้ยเรามาหาได้ดิ อุ้ยเราต้องหาได้นี่ เดี๋ยวพี่จะเอาถุงมาจับดูนะคะ ทุกคน อุ้ยเรามาหาหอยกันดีกว่า นี่ค่ะทุกคน เราไปหาหอยจุ๊บกันดีกว่าทุกคนนี่ เดี๋ยวพี่เดินดูอีกรอบก่อน เดี๋ยวพี่ค่อยมาจับเนาะ เนี่ยหอยเต็มเลยอะ่ะ เดี๋ยวพี่จะดูว่ามันตายหรือเปล่า อุ้ยมันตายเว้ยบางตัวก็ตาย โอ้โหหอยเต็มเลยทุกคนนี่หอยแมงภู่ หอยแมงภู่ค่ะทุกคน โอ้โหแต่พี่อยากได้หอยนางรมอ่ะ นั่นน่ะหอยเต็มเลยนะ ทุกคนเนี่ย นี่มันเกาะอยู่ตรงหินนั่นนะคะทุกคน นี่ เดี๋ยวพี่ซูมให้ดูนี่ค่ะ นี่ค่ะหอยจุ๊บค่ะทุกคน หอยจุ๊บเต็มเลยค่ะทุกคน ว้าวตื่นเต้นจังเลยตื่นเต้นจังเลยอ่ะนู่นพี่ว่าจะไป หาคนตกปลาบนสะพานค่ะทุกคนพี่ว่าจะไปถามตรงนั้นแต่ว่าพี่ก็เลยจะมาหาหอยนางรมดีกว่าค่ะทุกคนเดี๋ยวพี่เดินไปดูอีกทีอีกตรงนี้หน่อยนึงก่อน ป๊าดหอยแมงภู่เต็มไปหมดเลยอ่ะ นี่ค่ะทุกคนหอยแมงภู่ทั้งนั้นเลย แต่พี่ไม่มีอะไรมาใส่เนาะ เนี่ย เดี๋ยวพี่ต้องพาเจ้าพ่อพี่มาอีกรอบหนึ่งแล้ว เดี๋ยวพี่จะใส่ชุด ไอ้นี่มาจะเอาใส่รองเท้าบูทมาเนาะทุกคนเนาะ นี่ค่ะทุกคน นี่หอยจุ๊บเต็มนี่เลยค่ะทุกคน นี่ นี่หอยจุ๊บเต็มเลยค่ะ ปลาโถ นี่ มาหากินได้ค่ะ แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นเขาสงสัยเขาลงไปลึกหน่อยแหละเขาถึงได้หอยนางรมกับทุกคน นี่ค่ะทุกคนนี่หอยมันจะอยู่ตรงซอกหินค่ะทุกคน นี่ค่ะ โอ้โหหอยเต็มเลย นี่ค่ะทุกคนดูค่ะดูตรงซอกหินนั้นค่ะทุกคน นี่ทุกหินเลย พี่จะต้องเอากระแป๋งมาใส่แล้วนี่ นี่ พี่ต้องมาหาหอยกับเขามั่งแล้วนี่ ตายแล้วตายแล้วมาหาหอยได้นี่โอ้โหหอยเยอะมาก เยอะมาก นี่มีแหล่งหากินแล้วทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะแต่ผู้หญิงคนนั้นเข้าไปหาหอยนางรมตรงไหนวะ ต้องลงไปข้างลึกไปอีกหน่อยนะถึงจะได้ นะทุกคน โอ้โหหอยแมงภู่กับหอยจุ๊บค่ะทุกคน นี่ โอเคเจ้าพ่อน่าจะพาพี่มาตั้งนานแล้วนะนี่ถ้าพี่ไม่ทำ YouTube นี่สงสัยจะไม่ได้มาเปิดหูเปิดตาแหล่งหาหอยอยู่นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ซอกหินนั้นก็มีแต่หอยค่ะทุกคน นี่ ซอกหินเนี่ยค่ะทุกคนเนี่ยหอยมันจุ๊บอยู่นั่นค่ะแต่พี่ไม่ได้ใส่รองเท้าบูทมาเนาะ พี่ไม่กล้าลงหรอกเพราะว่า ไอ้พี่นะเป็นขาบอบบางมากเนาะ โดนลายนิดลายหน่อยพี่เขียวหมดเลยนะคะทุกคนพี่ต้องหารองเท้าบูทใส่ก่อนค่ะทุกคน โอ้โห สุดยอดเลยโอเคค่ะทุกคนคลิปนี้พี่ขอจบแค่นี้นะคะทุกคนเจอแหล่งหาหอยแล้วค่ะทุกคน หาหอยจุ๊บค่ะทุกคน โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ ทุกคนขอบคุณมากค่ะ บาย